สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับช่องบ่าว Phon Studio เนาะมื้อนี้บ่าวพรมีภารกิจไปทางบ้านป่าไร่เนาะพี่น้องเนาะก็เลยสิผ่านมาทางบ้านเล่าเนาะพี่น้องบ้านเล่าสุริยะเนาะแล้วก็เลยบ่าวพรจะแวะไปเยี่ยมยามเคสหนึ่งเคสชื่อว่าอ้ายปอนอันที่เพิ่นเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างเด้พี่น้องและเพิ่นคล้ายๆไม้ดีดถูกตาเพิ่นตาเพิ่นแตกเพิ่นก็เป็นพิการทางตาเด้เนาะที่ยายแดงติดต่อมาหาบ่าวพรและเพิ่นก็ให้บ่าวพรมาหาอันน้องชายเพิ่นอยู่ในเถียงนานะพี่น้องที่น้องชายเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเบี้ยยางเด้เนาะทุกคนก็น่าจะจำได้เนาะพี่น้องเพิ่นมาบ้านนะได้5เดือนแล้วเนาะพี่น้องและบ่าวพรน่าจะไปถามความรู้สึกของเพิ่นเนาะว่าเพิ่นได้กลับมาบ้านนี่เพิ่นอยากไปไทยอีกบ่หรือว่าจังใดเนาะหรือว่าติดอยู่บ้านแล้วบ่เนาะพี่น้อง ถ้าว่าอยู่บ้านก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะบ่าวพรคิดว่าเพิ่นก็น่าจะอยากไปไทยอีกเนาะพี่น้องเพราะว่าคนเฮาเคยแบบว่าเคยใช้เงินน่ะเด้เคยหาเงินน่ะนะแต่ว่ามาบ้านแล้วบ่มีเงินจักกีบบ่ได้ใช้เงินเนาะพี่น้องมีข้าวกินก็จริงอยู่บ้านเนาะพี่น้องแต่ว่าคนเฮาก็ต้องอยากใช้เงินแหน่เนาะจะได้ก็ตามแต่เนาะพี่น้องบ่าวพรก็จะแวะไปอัปเดตแวะไปถามข่าวถามคราวเพิ่นนั่นแหละเนาะเพราะว่าเป็นทางผ่านบ่าวพรเด้พอบ่าวพรไปบ้านปลาไหลมาทางบ้านพังเฮงแล้วก็ต่อบ้านเหล่าสุริยะเนาะแล้วก็สิเลี้ยวซ้ายนำบ่อนเทียงนาเพิ่นเบี้ยยางอะไรเนาะพี่น้องแล้วก็สิไปสอบถามเพิ่นและก็ครอบครัวเพิ่นเนี่ยก็ยังอีกน้องสาวของเพิ่นน้องสาวของเพิ่นก็ชื่อนางนี่แหละมื้อนั้นบ่าวพรได้ไปสอบถามเพิ่นก็บอกว่าน้องสาวเพิ่นยังบ่เห็นอีกคนนึงเนาะและมื้อนี้บ่าวพรไปนะก็สิได้พาพ่อพี่น้องไปเบิ่งรูปน้องสาวเพิ่นเลยแล้วก็สิได้ซอยเพิ่นประกาศตามหาน้องสาวเพิ่นอีกคนเนาะสรุปแล้วนะอ้ายเห็นอีกน้องสาวยังบ่เห็นเนาะพี่น้องสำหรับครอบครัวเพิ่นเนาะเอาละพ่อพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดินทางไปหาเพิ่นเลยไปพ่อพี่น้อง
จังไดมาจังไดเนี่ยนี่
พอดีว่าไปบ้านพังเฮง
เพิ่นมันบางเฮงอ่ะ
แม่น
อ๋อ
ก็เลยอันแวะมาหา
ก็เลยมาเที่ยวบ่
ไปใช้ได้ช่วงนี้นะ
จักแล้วเบอร์โทรก็บ่มีเนาะเบอร์โทรก็หายอิหยังเนาะ
กับมื้อนั้นคือว่าเห็นอยู่บุญบ้านอัน
อยู่ไส
หนองไฮเคยไปบ่
บ่ต้องให้บ่
<laughs>
ไปอยู่ไปหน่อยเดียว ไปกับพี่น้อย
บ่คิดอยากไปอีกบ่
มันก็อยากไปแล้วอยู่แบบนี้มันก็อยู่บ่อยาก
แบบบ่มีเงินใช้ว่าซั่นซะ ก็อยากไปหาทำงานเนาะ
มีอยู่นี่ก็ทำอยู่นี่ก็ได้มันบ่มีนี่แล้วบ่จักไผเนาะ อยู่ก็อยู่ไปแบบนี้เนาะ
อยากเห็นฝีมือเจ้านะข้อยสิโปรโมทให้เจ้า
มันได้ซะ อ๋ออยากเห็นก็เอ๊ะ
อยากเห็นผลงานเจ้า
ก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆอยู่แถวนี้
ถ้าว่าผลงานดีนี่ ข้อยสิโปรโมท งานให้
ได้
อืม
นี่นะบ่าวพรตามหาเราให้บ่นี่ เราลงทางมา
แม่นช่วง
โอ้ผม
บ่
ข่อยมาก็บ่พรได้บ่พรเป็นคนพม่าได้
เออ
ก็บ่มีบ่พรก็มาบ่ได้เด้นี่
มาบ้านเฮาบ่ได้เนาะ
บ่จักทางนี่แหละบ่พรบ่ติดต่อให้ก็บ่ได้มา
ลงบ้านบ่ ไปแต่น้อยบ่ ไปเฮ็ดงานน่ะ
แต่น้อยมันก็บ่น้อยแหละแต่ว่ามันก็20 กว่าปีนี่แหละไปก็ดิเอามาบ่เห็นหนแม่ก็แม่ก็เสียแหละ
โอ้แม่เสีย
น้าสาวที่ว่า ข่อยบอกน่ะก็ตายไปหมดเลย
ตายไปแล้ว
ที่ว่าข่อยบอกไปว่าน้าสาว คนนั้นคนนั้นที่ว่าแนะนำให้น่ะตายหมดเลยได้
โดย
บ่มีจักคนเลย
และอันผู้ใดก็อันเสียยังอีกคนหนึ่งคนที่ไปไทยแล้วยังบ่เห็นนะ
อ๋อคนไปไทยหั่นบ่ อ๋อน้องน่ะ
น้องสาว
ยังบ่ได้เห็นไดโอ้มามึงดู
นี่เนาะพี่น้องก็คือน้องสาวเพิ่นนี่ นี่คนนี้
ให้เพิ่นประกาศอยู่พุ่นโลด
อันนี้เพิ่นชื่อจังใด
นาง
ชื่อนางเนาะไปจักปีแล้วจะฮู้บ่
โอ้ย หลายปี
ไล่เรียกกับเพิ่นนี่แหละเนาะ
ได้บ่30 ระดับพุ่นแหละ
อ๋อ
30
จังใดก็สิซอยประชาสัมพันธ์ให้เนาะพี่น้องนี่น้องสาว เพิ่นชื่อนาง
คือนาง
เนาะเป็นคนบ้านเหล่าสุริยะ
นางคนบ้านเหล่าสุริยะ
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องแล้วก็ชื่อแม่เพิ่นได้
แม่ตู้
แม่ตู้ พ่อเด้
บัวพันธุ์
พ่อบ่พัน
บัวพันธุ์และญาติพี่น้องเพิ่นจังใดแน่
บอกว่า อ้ายอัน ปอนก็ได้หมอนก็ได้
ไอ้ปอนอยากตามหาญาติพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยังเหลือ2คนบ่พี่น้องเจ้า
สาม
อันบ่ได้ใช้โทรศัพท์บ่เจ้า
ใช้อยู่โทรศัพท์อยู่เฮือนบ่ได้เอามา
ใช่บ่ อ๋อ
อยู่นำกันมีหยัง
บ่อันตั้งแต่เจ้าลงไปไทยเนี่ยไปอยู่หม่องเดียวนี่บ่
แถวพังงาแล้วก็ลงไปภูเก็ต
แต่ละมื้อนี่เจ้าเฮ็ดหยังซะในนาแต่ละมื้อ
ฮะ บ่ได้เห็นหยังแหล้วก็อยู่นี่แหละพ่อก็ดี เงินจะใช้ยังบ่มีเนาะ
อยู่งวมเงียบในนา
เงินจะใช้จะจ่ายยังบ่มี
แม่นแหละเฮาบ่ได้เฮ็ดงานเด้
นั่นแหละยังว่า
ถ้าเฮ็ดงานแล้วก็ยังมีอยู่ถ้าบ่ได้เฮ็ดงานนี่แล้วแหละ
แล้วบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการ
จากที่เคยใช้เงินแล้วก็บ่เคยใช้เงินนี่ก็
โอ้ยข้อยพกเงินบ่แม่นน้อยเนาะอยู่พุ่นเทื่อละหมื่น
พอมีเงินติดตัวพอได้ใช้ ก็มีความสุขไปอีกแบบเนาะ
นั่นแหละ
แต่บัดนี้
เขาไปสิพากเงินมาก็บ่จักทางผากเห็นได้ซะ คนติดต่อกันบ่ได้เลยอ่ะ
บ่จักสิติดต่อหาไผเนาะ
นั่นแหละ ฝากเงินมาให้ว่าสิฝากทางไหนก็สิรู้จัก มีแต่กินอยากเที่ยวอย่างเดียวกินอย่างเดียวแน่เนาะ อยู่พุ่นก็ดีเฮ็ดนั่นได้ซะ มันบ่จักทางผากทางหยังทางส่ง มีหยังก็บ่จักทางส่งมันก็กินอย่างเดียว อยู่บ้านเฮามันก็ดีไปอย่างหนึ่ง อยู่พุ่นก็ดีไปอย่างหนึ่งบ่ว่าบ่ดีดีไปอย่างหนึ่งอยู่พุ่นก็ดี
ดีคนละแบบ
มันคนละแบบ
อยู่ไสก็ได้
อยู่ไสก็ได้นั่นแหละ
คันมีเงินหั้นนะ
ขอให้มีเงินอย่างเดียวนี่
<laughs>
เงินติดกระเป๋าอย่างเดียวก็พอแล้ว
แม่นเด้อพี่น้องเอ้ยอยากอยู่ไสก็แล้วแต่ถ้ามีเงินอยู่ไสก็มีความสุข
บ่มีเงินแล้วยาก
ยาก
อยากหยังก็บ่ได้กิน
คนเฮาอยู่ไสมีเงินนั่น
อยู่ได้เบิดเนาะ
สบายอกสบายใจเลย
แม่น
คนเคยพกเงิน เทื่อละหมื่นสองหมื่น มาอยู่นี่บ่ได้เคยพกเลย
บางคนว่าเงินบ่สำคัญเว้าไปเนาะ
บ่เงินนี่อย่าไปว่าบ่สำคัญใดเงินน่ะ เงินนี่
สำคัญที่สุดแหล้วเนาะ
สำคัญที่สุดใดซื้อหยังก็ได้เงินน่ะ
เวลาเจ็บไข้ก็ซื้อยาเนาะ
อ้าวเจ็บเป็นเอ็นอุ่นก็ได้เข้าโรงหมอแม่นบ่
แม่น
เงินต้องมาก่อนเฮ็ดหยังก็เงินมาก่อน ถ้าคนเฮาบ่มีเงินเนี่ยโอ้ยจบเกมแล้วแหล้ว เฮ็ดหยังก็บ่ได้
คือน้องชายเจ้านี่ก็เฮ็ดเกี่ยวกับ
น้ำก็แห้งนั่นน่ะตายไปหมดละอย่างเพิ่นก็ดี
ตายแต่ต้นนี้บ่ตายปลูกใหม่บ่
อันนี้มันบ่ตายเลยเพราะว่าน้ำหดอยู่ นะ ยังบ่ได้ปล่อย
ลุบบ่เพิ่นว่าปีนี้
จักแหละบ่จักกับเขาเลย บ่เคยเฮ็ดหอกเฮ็ดยาง
ต้นเท่าใดก็ต้นยาง
ฮะ
เพิ่นขายเป็นต้นบ่
ต้นเท่าใดต้นยางน่ะ
35
35
35
35
ตอนแล้วเรียบร้อยบ่นี่ฮะ
เออ ตอนแล้วเรียบร้อย
ก็ นั่นแล้วเขา
มีคนจองแล้วบ่แถวนี้
มีแต่ฝนตกแล้วไปปลูก
มีคนจองแล้วว่าเพิ่นถามนะ
ก็มีก็ส่วนน้อย
เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากได้ตายางก็ มาได้กกยางก็มาเอาได้
35
ต่อต้น อ๋อ
ต้นหนึ่ง35
ถูกขายบ่นี่ก็ได้เท่านั้นแล้วเนาะ
กล้าเบี้ยมันบ่นี่เรือแนวใดนี่
ได้อยู่
เบี้ยมัน
บ่นะเขาไปตอนเอาเขาไป
ตอนง่ามันบ่
จักบ่จักเขาดอกเขาว่าเขาไปตัดเอา ตอนเอากิ่งมายังมันน่ะ เขาไปทำเอากิ่งมันน่ะ เห็นแต่อยู่ภาคใต้เขาเห็ด แต่ว่าบ่เคยเห็ดดอกพวกยางพวกเยง
นั่นได้ขายเฮ็ดมันดีกว่าถ้าแม่นนะ
ฮะ เคยเห็ด
มันบ่มีที่
อ๋อบ่มีดิน เจ้าไปผู้เจ้าก็มีภรรยาบ่ภรรยาเสียบ่ เสีย
มีแล้ว
จักปีเสีย
มีลูกบ่อยู่พวกกันนะเจ้า
ฮะ
อยู่พวกเจ้าก็มีลูกบ่อยู่พวก
ลูกบ่
แม่น
ลูกเลี้ยงมีแล้ว
ลูกเจ้าเองน่ะบ่มี
อ่า ลูกเลี้ยงขนาดนี้แล้วค่อยเลี้ยง นี่แล้ว
แต่อันสร้างครอบครัวกับเพิ่นผู้เสียน่ะจักปี หมายถึงอายุจักปีสร้าง
ประมาณ 35
อยู่นำกันนำบ่
<laughs>
35 ปี แต่เพิ่นน่ะบ่มีลูก เพิ่นเป็นหมันบ่
เพิ่นทำหมัน
อ๋อ โอ้คล้ายๆแบบเพิ่นมีลูกกับสามีคนเก่าเพิ่นไปซี้นี่บ่
เพิ่นทำหมันบ่มีหยังหรอก
บ่มีลูกถ้าจะมีลูกก็คือสิดีเนาะ
ถามยายแดงก็ฮู้
อาโดย
ยายแดงก็ฮู้อยู่ ยายแดงก็ดี
เพิ่นเสียแล้วก็เจ้าก็เลยแบบว่าอยากกลับมาบ้านบัดนี้เนาะ
เพิ่นบ่ได้มาสงกรานต์บ่ยายแดง
บ่ได้มาหาเพิ่น
ฮะ
เพิ่นบ่คาเวียกเพิ่นว่า
บ่ได้มาซ้ำ
อา
เวียกเพิ่นหลายเนาะ
เพิ่นเฮ็ดหยังยายแดง
อยู่เฮือน
เลามีเรือนอยู่พู้นบ่
บ่นะบ้านเช่าเฮือนเช่าดอกนะ เราก็อยู่บ้านเช่า
เลาบ่เฮ็ดงานเฮ็ดงานบ่ได้เนาะ
เฮ็ดงานบ่ได้
เฒ่าแล้ว
มีแต่ ผัวเราแหละไปเฮ็ด ผัวเราไปเฮ็ดงานอยู่ เราเอาหลานเอาลูก ส่งลูกโรงเรียน
อ๋อ
เฮ็ดบ่ได้ดอกเฮ็ดงาน เขาลงลูกเขาโรงเรียนเนาะ ลูกหลานเขาโรงเรียนอยู่
สิ้นแล้วบ่อยู่ในบ้าน
สิ้นก็ยังบ่สิ้นเลยป้ายังบ่ได้รู้จักใครอยู่ อยู่ก็อยู่ไปนี่แหละอยู่ก็ดี ออกจากเฮือนก็มานี้
อ๋อ
ออกจากนี่ก็เข้าเฮือนก็อาบน้ำต้นเย็นก็นอนเท่านั้นแหละ
หมู่คู่เด้ซะช่วงนั้นยังมีอยู่บ่
ฮะ
หมู่คู่
อยู่ไสนี่ในบ้านนี้ หมู่คู่บ่ หมู่คู่ก็คนตายไปก็มี
ตายนำก็มี
ตายหลายมีอยู่หมู่มีอยู่หมู่นะหลายคนอยู่
อ๋อ
แต่ว่าคนตายไปก็มีคน โอ้ยมัน บ่เห็นกันมานานเลยเนาะ คนบ่เคยเห็นกันมาตั้งนานแล้วมันหลายปีหลายผ้าหลายปีแล้วมันบ่จักกันดอก
ก็บ่ค่อยอยากเว้านำกันเนาะ
ลางคนก็ จำได้มันก็ คนมีครอบมีครัว
เขาก็บ่ค่อยเว้านะ
เขาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขาเนาะ มันเว้าบ่ได้ตัวนี้
แม่นๆๆ
เฮาสิไปสนใจเขามากเกินไปมันก็บ่ค่อยดี บ่แจ้งรู้แหล้ว คนตายไปก็มีอยู่ดอกหมู่พรรคพวกในบ้านก็มีหลายคนอยู่ มันก็ไปทำนองนั่นแหละ บางคนก็ติดขัดก็มี ในบ้านในช่องก็ดีหมู่พวกก็ดี เขาอยากมาหาเขาก็บ่มีเวลามาล่ำเวลามาหา เอาสิไปหาเฮือนเขาก็ มามันก็แตกต่างกันเนาะ บ้านเฮาก็ดี มันก็บ่คือเก่าปล่อยไปไฟฟาน พื้นไฟยังบ่มีเลยไฟผอกไฟฟ้ายังบ่มี ไฟฟ้ายังบ่มีเลยค่อยไป
<laughs>
มาวันนี้บ่มีไฟฟ้าฮะ ข้อยก็ตกใจอยู่ว่ามีไฟฟ้าเนาะ
เออ แล้วก็เฮือนก็หลายกว่าเก่า
เมื่อก่อนบ่มีได้ ฮะ
เฮือนหลังเฮือนก็หลายกว่าเก่า
เฮือนมันก็พี่ถึงพี่แล้ว
อ๋อ
เฮือนก็ดีเมื่อก่อนก็อยู่แต่เฉพาะบ้านเนาะ
เมื่อก่อนอยู่แต่แถวนั้น
อยู่ในเฉพาะในบ้านได้
อ๋อ
เมื่อก่อน
บ่ได้ฮอดปีเนาะ
ไม่สิถึงพี่แล้ว
ตกใจเลยเนาะ
ข้อยก็ตกใจว่าข้อยว่ามันมาแปลกๆว่า
แม่นแล้วตกใจเลย
ผู้ ถึงผู้
<laughs>
ข้อยไป ข้อยมาเห็น
สิจอดกันแล้วกับบ้านพังหิง
สวนหยอกสวนยางก็เต็มตึงโอ้ข้อยมาเห็นมันก็แปลกๆอยู่แหละข้อยก็เลย
แม่น ซึ่งบ่พรก็ได้มาอันสอบถามเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่ปกติของเพิ่นเนาะพี่น้องก็ ยามมื้อแลงเพิ่นก็ย่างเข้าบ้าน ยามเที่ยงๆเพิ่นก็มานาเนาะเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับ
นั่นแหละ
ซอยน้องชายเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้อง
กับน้องกับนุ่งนี่แหละ
โดยเนาะเพิ่นก็ สิตัดสินใจอยู่บ้านเลยก็ดีคือกันอายุเฒ่าแก่แล้วเนาะ ก็อยู่ไป เอาละบัดนี้บ่พรจะขอตัวลำลาเด้อ
อยู่ไปนี่แหละ
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าโอกาสไหน
สิเมื่อปะเลยเด้อบัดนี้เด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
จ้าจ้า
ถ้าว่ามีโอกาสได้ผ่านมานี่ก็พอดีว่ามาธุระเลยผ่าน
จ้า เบอร์โทรเอาให้หน่อยเด้อมือหายนะถ้ามีงานนะอย่าลืมได้
โดย อ่า
<laughs> อย่าลืมกันได้มีงานนะ บ่ได้มีเงินใช้ได้นี่นะ กีบสองกีบยังบ่มีอยู่
เอาล่ะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วซึ่งบ่พรก็ได้ไปเยี่ยมยามเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะตอนค่ำๆเนี่ยเพิ่นก็เมื่อนอนเฮือนตอนเช้าๆเพิ่นก็มานาน้องชายเพิ่นแหละเนาะคล้ายๆแบบว่ามาช่วยน้องชายเฮ็ดติดตายางเฮ็ดเบี้ยยางอะไรเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าญาติพี่น้องเพิ่นยังเหลือ3คนได้คนที่มีชีวิตเนาะพี่น้องและคนที่4นี่เพิ่นให้บ่พรประกาศตามหาให้เนาะพี่น้องก็เป็นผู้หญิงเนาะอันนี้ก็ไปไทยนี่ก็30 ปีบ่เห็นจ้อยเนาะพี่น้องจักตายจักหยังเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยให้บ่พรประกาศตามหาให้เลยเนาะซึ่งบ่พรก็สิช่วยเพิ่นประกาศตามหาในคลิปนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าพ่อพี่น้องคนใดที่เห็นคนลักษณะแบบนี้คนสื่อนี่อยู่บ้านเหล่าสุริยะเมืองจำพรแขวงสะหวันนี่ก็ส่งข่าวไว้แน่บางทีเห็นตามต่างจังหวัดแบบว่าบางทีเพิ่นไปได้ผัวไปสร้างครอบครัวนะญาติเพิ่นอยู่ตามบ้านนอกของนาตามแถวต่างจังหวัดอหย่างประมาณนี้เนาะซึ่งอ้ายปอนหรือว่าหน้าปอนนี่เพิ่นก็อยากไปอยู่เนาะพี่น้องเพิ่นก็อยากไปอยู่ไทยเนาะอยู่บ้านอยู่ซื่อๆโดยบ่ใช้เงินก็ได้อยู่หั้นนะมีข้าวกินส่วนอาหารก็ จ้ำปลาแดกจ้ำหมักเพชรไปว่าซั่นเนาะแล้วก็ยามฝนตกก็ไปก้านอึ่งไปซี้แหละเนาะพี่น้องช่วงนี้ก็แมงขนูนหั้นนะก็พอได้กินไปซี้แหละเนาะช่วงเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดภูเก็ตก็เพิ่นก็เป็นช่างเกือบ20-30 ปีพุ่นแหละเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าถ้าว่ามีงานบอกหน่อยเด้ออยากไปเฮ็ดเนาะพี่น้องงานพวกนี้แหละพวกก่อสร้างพวกบัวพวกเฮ็ดอันนี้แหละเนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะถ้าว่ามีบ่อนเฮ็ดบ่พรก็จะบอกเพิ่นเนาะพี่น้องเพราะเพิ่นก็อยากได้เงินแบบว่าพอได้ใช้ซอยในกลางบ้านหั้นนะพอคนเคยใช้เงินเนาะพี่น้องคือว่าแล้วเราบ่ได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็บ่ค่อยมีเงินคือว่าแหละเนาะซึ่งเรื่องราวของเพิ่นก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องและบ่พรก็อยากฝากถึงพ่อแม่พี่น้องที่ไปหาเงินอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะบ่ว่าสิเป็นอยู่เมืองไทยบ่อยู่ลาวบ่เนาะพี่น้องก็อยากให้เก็บกำตอนยังหาได้ตอนที่เรายังมีกำลังหั้นนะพี่น้องเวลาเราเฒ่าไปแล้วเราจะบ่มีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยเราจะหาเฮ็ดงานบ่ได้เพราะว่าบางทีอายุเฒ่าแล้วไปหาสมัครงานอยู่ไสเขาก็บ่อยากเอาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะฉะนั้นแหละตอนเรายังหนุ่มๆยังเป็นวัยรุ่น ยังแข็งแรงนี่หีบพาวเก็บพาวกำเนาะประหยัดอดออมเอาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อว่าอนาคตของเราเองหั้นแหละเพื่อว่าบัดแก่บัดเฒ่าก็เราก็ยังสิได้แบบสบายในจักหน่อยหนึ่งเนาะสมมุติว่าคนบ่มีเรือนนี่ถ้าว่าหายังหนุ่มๆก็เฮ็ดเรือนบ่ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อรถไถนา มีส่ำนี้ถือว่าโอเคเลยพี่น้องเอ้ยถือว่าได้ดีแล้วส่ำนี้เนาะคือบางคนเห็นบ่ไปจนเฒ่าจนแก่บ่ได้หยังเนาะพี่น้องแล้วมาบ้านแล้วก็อยู่ซื่อๆก็แบบนี้แหละมันก็ลำบากชีวิตเราเองเนาะบัดเราเฒ่าปัจจุบันนี่ก็เงินอยู่ฝั่งลาวก็เฟ้อแฮงๆเนาะพี่น้อง ซึ่งก็ค่าของก็สูงขึ้นสำหรับคนหาเงินบาทเงินต่างประเทศนี่ก็บ่มีผลกระทบใดแต่สำหรับคนหาเงินอยู่ฝั่งลาวอันนี้คือผลกระทบหนักเนาะพี่น้องเอาละพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่พรก็สิขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านละเด้อเอาไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่เนาะจากนั้นใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่พรเด้อพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่พรเห็นรายการแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องและบ่พรก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามารับเบิ่งรับชมคลิปวิดีโอของบ่พรจนจบเนาะขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเอาล่ะพี่น้องไปแล้วสบายดีและสวัสดี